เรื่องของปัญญา ปัญญาแก้กิเลสเป็นอย่างนั้นล่ะ ปัญญาแก้กิเลส เพราะงั้นเราจึงกล้าพูดได้เลยว่า มวยแชมเปี้ยนที่ว่าเก่งกล้าสามารถในลวดลายต่างๆขึ้นต่อกรกันบนเวทีให้โลกเขาได้ดูนั้น สู้ สติปัญญาหรือมหาสติมหาปัญญา ของนักปฏิบัติธรรมฟัดเหวี่ยงกันระหว่างกิเลสกับธรรมบนเวทีของหัวใจสู้นี้ไม่ได้ว่างั้นเลย คือสติปัญญาขั้นฆ่ากิเลสนี้ยิ่งแหลมคมกว่านี้อีกรวดเร็ว พวกแชมเปี้ยนเขาต่อยกันหมัดไหนออกหมัดไหนเข้า อย่างนี้เขาพวกเขาดูเขาเขาดูทัน มองทันนะเขาจึงให้แต้มคนคนนั้นชนะแต้มคนนี้ชนะแต้มคือเขาเห็นอยู่ตลอดเวลา ไอ้เรื่องกิเลสกับธรรมฟัดกันบนหัวใจ ในขั้นตั้งแต่สติปัญญาอัตโนมัติขั้นขึ้นไปถึงมหาสติมหาปัญญาแล้วมองไม่ทัน เอ่อจะเอากรรมการหมดยกโคตรกรรมการมาดูก็ไม่ทัน นี่แหละมันเร็วกว่ากันขนาดนั้น ความระหว่างกิเลสกับธรรมละเอียดธรรมก็ละเอียดสุดสุดสุดเหนือกันต่อเวลาฟาดขาดชาวบ้านขาดชาวบ้านเลย มันยังอดคิดไม่ได้มันเหมือนแบบเหมือนหนึ่งว่าระหว่างกิเลสกับธรรมฟัดกันบนเวทีคือบนหัวใจเรานั่นแหละ มันเหมือนว่ามีผู้หนึ่งดูอยู่ ระหว่างกิเลสกับธรรมฟาดกันด้วยความรวดเร็ว ของทั้งสองฝ่ายนั่นแหละฟาดกันเหมือนว่าอันหนึ่งดูอยู่ ประหนึ่งว่าดูไม่ทัน แต่ก็ทันทุกระยะนั่นแหละ หากว่าประหนึ่งว่าดูไม่ทันถ้าเทียบกับมวยแชมเปี้ยนโลกแล้วเรียกว่าดูไม่ทัน อันนี้ทัน นี่เอามาเทียบ บกพร่องตัวไหน กิเลสจะเข้าช่องนั่นช่องนั่น ที่ว่าแมวมันขึ้นได้เนี่ยเออเราชมแมวอ่ะ เออนี่เราตำหนิพวกเราว่ายังโง่กว่าแมวมากเราบอกมันเอาฟิตใหม่นะว่า มันจะไปโกรธให้มันนะไม่ได้นะว่า ต้องโกรธให้เจ้าของผู้โง่ จะไปโกรธให้ผู้ฉลาดไม่ได้ใช่ไหมเขาฉลาดต้องชมเขาต้องโกรธให้เจ้าของผู้โง่สิฟิตซ้อมเขาสินั่นถ้าอยากฉลาดอยากชนะเขาต้องฟิตซ้อมการโกรธไม่เกิดประโยชน์ยิ่งแสดงความเลวร้ายลงไปแพ้แล้วไม่ยอมแพ้ไม่ยอมรับว่าแพ้ยิ่งเลวลงนั่นเป็นอย่างนั้นนะ เนี่ยเรื่องของธรรม จึงที่ที่ไหนเหนือก็ยอมรับทันทีทันทีเลย คือว่าแมวตัวนี้แหละโอ้เป็นกระทู้ มัดใหญ่ทีเดียวที่จะมาคลี่คลายดูเหตุผลกลไกเทียบทั่วโลกดินแดนก็ได้ ความฉลาด ความโง่ แก้กิเลสถ้าโง่กว่ากิเลส กิเลสเหยียบวันยังค่ำเลย ถ้าปัญญาเหนือเมื่อไหร่ก็กิเลสลงกิเลสลงเนี่ยเทียบกันได้อย่างนี้ มันได้เป็นมาแล้วในหัวใจของ พอพูดถึงเรื่องแมว <coughs> ว่าเราก็ไม่เคยคาดเคยคิดว่าแมวนี่มันจะขึ้นมาได้ว่ากันนะที่ทำแล้วนี่เราก็ตายใจแล้วว่า แมวนี่ หมดหวังแล้วว่างั้นเถอะนะ <coughs> พอทำเรียบร้อยเราก็ไปดูเองด้วยว่าไม่มีช่องไหนทางไหนที่แมวมันจะขึ้นได้ที่ไหน เวลามันขึ้นมันขึ้นบนหัวนั่นที่มันไม่ได้ขึ้นเหล่านี้มันขึ้นบนหัวมองเห็นมันได้ยังไงมันเหนือเราโอ้ยมึงเก่งนักนะวะแต่ว่า กำลังทำยาแต่พี่งานเลย แก้เอาเราดูสิว่า เพี <coughs> ยงปัญญาแก้แมวตัวเดียวไม่ได้อย่าหวังเลยว่าปัญญาไหนจะไปแก้กิเลสได้หรือว่างั้นนะ ถ้า ถ้าปัญญานี้ <coughs> แก้ปัญญาของแมวตัวเดียวด่างๆตัวนั้นไม่ได้นะ <coughs> เราจะไปหวังเอาชนะกิเลสหรือไม่มีทางหรือว่างั้น